สวัสดีครับสำหรับ อี พี ศูนย์สี่ นี้นะครับใน chartjs เราจะมาเรียนรู้วิธีการตกแต่งนะครับกราฟของเราให้เป็นสีต่างๆให้สวยงามนะครับ มีวิธีการทำอย่างไรบ้างนะครับ เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยนะครับอันดับแรกเราก็เปิดโปรเจกต์ของเราขึ้นมานะครับ แล้วก็ให้เปิดแท็บนะครับเข้าไปที่ chartjs นะครับ ไปเปิดเว็บนี้มานะครับ มันจะได้ง่ายนะครับ พอเข้ามาที่ chartjs ก็ไปที่ Get Start เหมือนเดิมครับ จากนั้นนะครับเราก็จะไปที่ Get Start เหมือนเดิมนะครับ แล้วมันก็จะมีเมนูนะครับให้เราเลือกนะครับ เดิมเราก็คือเริ่มจาก Get Start นะครับใน อี พี แรกของเราเนี่ยนะครับ เราก็มา Copy ตรงนี้นะครับ สังเกตว่าตอนนี้สีนะครับมันได้สีเดียวนะครับ เป็นสีฟ้าแบบนี้ทั้งหมดเลยนะครับ ทีนี้ถ้าเราต้องการจะเปลี่ยนสีนะครับ ให้มันแสดงสีสวยๆทำยังไงนะครับอ่าเราเข้าไปดูเมนูอื่นๆบ้างนะครับ คลิกมาที่ general นะครับ คลิกมาที่ general นะครับ มันจะมีพูดถึง color นะครับ นี่นะครับ เขาก็จะอธิบาย color ว่านะครับ ในการใช้สีเนี่ยนะครับ background color เนี่ย ถ้าใช้ชื่อโค้ดเนี่ยเป็น background color เนี่ย default value นะครับ มันก็จะเป็นแบบ อาร์ จี บี นะครับ ก็คือแดงนะครับ เขียวน้ำเงิน อาร์ จี บี red green blue นะครับ จากนั้นค่าสุดท้ายนี้เขาเรียกว่าค่าอัลฟานะครับ ค่าอัลฟาก็คือค่าโปร่งใสนะครับ ค่าโปร่งแสงโปร่งใสเนี่ยนะครับ ซึ่งจะทำให้กราฟเนี่ยมันไม่ไม่เข้มจนเกินไปนะครับ มันก็จะเป็นออกสวยๆนะครับ มีแสงผ่านได้อย่างเงี้ยนะครับ พื้นหลังเขาเรียกว่า background color border color ก็คือขอบนะครับ ขอบ แล้วก็ color ถ้าใส่ color เนี่ยก็คือ font color นะครับ หมายถึง font color ก็คือให้ตัวหนังสือเป็นสีอะไรนะครับ จากนั้นนะครับเพื่อนะครับเพื่อให้ง่ายในการใส่โค้ดนี่นะครับ เราไปดูในส่วนของนะครับตัวอย่างเลยเนาะจะเร็วนะครับ ก็คือไปที่ chart type นะครับ มาที่ chart type แล้วก็มาที่ bar chart เลยนะครับ ตอนนี้ตัวอย่างของเราที่พาทำตอนนี้ก็คือ bar chart อยู่นะครับ เราก็มาที่เมนูที่ชื่อว่า chart type แล้วก็ bar chart นะครับ คลิกมาที่ bar chart แบบนี้นี่นะครับ เราอยากใส่สีแบบนี้นะครับ เราจะเปลี่ยนยังไงนี่นะครับ เรามาตรงนี้เสร็จแล้วก็เลื่อนลงมานะครับ จากนั้นนะครับให้มาตรงแท็บที่ชื่อว่า Setup นะครับ คลิกมาที่แท็บ Setup นะครับ เสร็จแล้วเขาก็จะมีนะครับโค้ดให้เราเลยเห็นไหมครับ ตรงนี้ก็คือ background color นะครับ นี่ background color เราก๊อปทั้ง background ทั้ง border ได้เลยนะครับ เพื่อจะเอาไปใส่ในโค้ดของเรานะครับอ่าตรงนี้นะครับผมก็จะเริ่มจากต่อจาก Data นะครับ Label Data เสร็จแล้วก็ Background แบบนี้นะครับ แล้วก็ก๊อปเลยนะครับ แล้วก็เอา border ด้วยนะครับ เอา border ด้วยเลื่อนลงมานะครับ มาจนถึงตรงนี้นะครับ Ctrl C นะครับ Ctrl C เสร็จแล้วนะครับ เราก็กลับมาที่โค้ดของเรานะครับ มาที่โค้ดของเรา จากนั้นนะครับเราเอามาไว้ตรงนี้นะครับเนี่ยตรงนี้ label res name นะครับ data res data map number นะครับ แล้วตรงนี้ก็คือ border width หนึ่งนะครับ เราเอา cursor ไว้ตรงนี้ แล้วทำการเคาะ enter ลงมานะครับ แล้วก็ Ctrl V ไปเลยนี่นะครับ Ctrl V ลงไปเลยนะครับ จากนั้นนะครับเราก็มาดูจำนวนแท่งกราฟนะครับ ว่ามันเท่ากันกับตัวอย่างไหมนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ของเขามีเจ็ดนะครับ ของเขามีเจ็ดข้อมูลนะครับ ของเรามีแค่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เพราะฉะนั้นเราก็จะต้องทำให้มันตรงกันนะครับ เพราะฉะนั้นสองตัวหลังนี้ผมจะลบออกนี่นะครับให้จำนวนข้อมูลนะครับของกราฟเท่ากัน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า โอเคนะครับ border color ก็เช่นเดียวกันครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า สอง อันล่างนี้ก็ลบออกครับ delete ทิ้งไปเลยครับ แค่นี้เองนะครับ จากนั้นก็กดปุ่มบันทึกครับ พอกดบันทึกเสร็จนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูผลลัพธ์กันครับ กด refresh เลยครับนะมาเยี่ยงนะครับ ได้ไหมสวยงามเห็นไหมครับ นี่นะครับ เราก็จะได้สีสันสวยงามมาแบบนี้นะครับ ถ้าเราไม่ชอบสีแบบเขาทำยังไงอ่ะเราก็จะต้องไปนะครับ ไปหาเว็บที่เกี่ยวกับสีนะครับ อย่างเช่น hex color อย่างเงี้ยนะครับลองพิมพ์ hex วรรค color อ่ะอย่างเงี้ยนะครับ เสร็จแล้วเนี่ยนะครับ เราอยากได้สีอะไรนะครับ เราก็สามารถที่จะมาดูค่า อาร์ จี บี เขาได้นี่นะครับ ค่า อาร์ จี บี นะครับ แล้วเราก็เอาสีพวกนี้เราไปใส่นะครับ เช่นนะครับ ผมอยากออกเป็นสีเขียวอย่างเงี้ยนะครับ อยากได้เป็นโทนสีเขียว เราก็มา copy อาร์ จี บี เขาตรงนี้นะครับ หกสิบสอง สองหนึ่งเก้าห้าเจ็ด นะครับ เสร็จแล้วนะครับ ไปใส่ตรงนี้นะครับ สามค่านี้นะครับ ส่วนค่าอัลฟาเราก็ไว้เหมือนเดิมนะครับ Ctrl V อย่างเงี้ยนะครับ อย่าลืมใส่คอมมาด้วยนะครับ อาร์ จี บี เปิดวงเล็บอย่างนี้นะครับ แล้วก็บันทึกนะบันทึก บันทึกเสร็จนะครับ เดิมตรงนี้เป็นสีส้มนะครับ มันจะต้องเป็นสีเขียวนะครับ เดี๋ยวผมจะ refresh ให้ดูนะครับ เมื่อเราเปลี่ยนสีแล้วนะครับ อ่า เรียบร้อยนะครับ ก็จะเป็นสีเขียวนะครับ ซึ่งนะครับขอบมันก็จะต้องเป็นสีเดียวกันนะนะครับ ตัวนี้ขอบแดงขอบอะไรเงี้ยมันก็ไม่ไม่เข้ากันเนาะนะครับ เพราะฉะนั้น อาร์ จี บี ตัวนี้นะครับ มันก็จะต้องไปเป็นขอบเดียวกันนะ copy มานะครับ ตรงนี้นะครับ นี่นะครับ ตัวแรก Ctrl V อย่างเงี้ยนะครับ มันถึงจะเข้ากันนะครับ border color ก็คือเส้นขอบ แล้วก็ลอง refresh ดูใหม่ครับลอง refresh ดูใหม่ รอสักครู่ครับ นี่นะครับรอสักครู่ refresh มาเรียบร้อยไหมครับ ก็จะเป็นสีนี้นะฮะนี่นะครับสีนี้ถูกไหม อาร์ จี บี หกสิบสอง สองหนึ่งเก้าห้าเจ็ด อย่างเงี้ยนะครับ อันนี้ก็นะครับเราต้องไปดูเอาเองนะครับ ว่าเราอยากเปลี่ยนสีหรือจะใช้สีแบบเหมือนเขามันสวยแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็ดูเอานะครับ ยังไงก็ไปลองนะครับ ไปลองปรับไปลองแก้นะครับ ค่าตามนี้เลยนะครับ ถ้านะครับถ้าเราทำสำเร็จนะนะครับ มันก็จะสวยตามนี้นะครับอ่ะเดี๋ยวผมของลอง refresh อีกครั้งหนึ่งนะครับทำไมมันออกเป็นมืดๆนะครับฟืดสีมันออกเข้มๆอ่ามันต้องประมาณนี้นะครับ เมื่อกี้มันมีคอมมาค้างอยู่นะครับเนี่ยก็เลยเอาคอมมาออกนะครับ สีถึงถึงถูกต้องแล้วนะครับ ทั้งหมดนี้ก็คือวิธีการเปลี่ยนสีนะครับให้กับกราฟของเรานะครับ จากเดิมที่มีสีฟ้าอย่างเดียวนะครับ เปลี่ยนเป็นสีต่างๆ ได้ยังไงนะครับ ลองไปปรับตามนี้ พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ